เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นค่ะ วันที่ 17 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ที่ห้อง 3 อ่าวแกรนด์บอลรูม ชั้น 3 โรงแรมประจวบแกรนด์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ด้วยมิติวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีนางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงาน มีนายชาญวิทย์อุณหสุทธิยานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายยูซบโตวัง ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสุรสิทธิ์เปียสัง เลขานุการสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาววารุณีดอกจัน หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางจารุณีสลาภัยวานิช พยาบาลวิชาชีพชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมทีมงาน เข้าร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้กับวัยรุ่นเยาวชนนักเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กว่า 100 คน โดยภายในกิจกรรมมีการเสวนาหัวข้อ มิติวัฒนธรรมและบทบาทขององค์กรเครือข่าย กับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ให้บรรลุเป้าหมาย การนำเสนอบทบาทของเยาวชนกับการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ด้วยมิติวัฒนธรรม การดำเนินงานด้านอนามัยการเจริญพันธุ์ในวัยรุ่น และเยาวชนและปัญหาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง การบรรยายพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงแนวทางการดำเนินงานศูนย์ช่วยเหลือวัยรุ่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การวางแผนครอบครัว และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การสื่อสารเชิงบวกและเส้นชีวิตสำหรับวัยรุ่นและเยาวชนเป็นต้น นางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้การลดอัตราการคลอดในวัยรุ่นอายุ 15-19 ปี เป็นหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่นานาชาติต้องบรรลุให้ได้ภายในปี พ.ศ. 2573 โดยกำหนดให้ลดอัตราการคลอดในวัยรุ่นอายุ 10-14 ปี และอายุ 15-19 ปี เพื่อสร้างหลักประกันให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และส่งเสริมสุขภาพที่ดีของคนทุกเพศทุกวัย การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นไม่เพียงแต่เป็นปัญหาด้านสุขภาพ แต่ยังเป็นปัญหาด้านประชากรที่ส่งผลต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศอีกด้วย ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานกล่าวให้โอวาทกับเยาวชนตอนหนึ่งว่า ปัญหาการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นก่อนวัยอันควร ต้องปลูกฝังด้วยวิธีการที่ให้วัยรุ่นรู้จักการป้องกัน โดยเฉพาะผู้ชายซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหา จะต้องให้ผู้ชายได้รับรู้ถึงความยากลำบากของฝ่ายหญิงเวลาตั้งครรภ์อุ้มท้อง ซึ่งมีน้ำหนัก 2-3 กิโล ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การนอน การเดิน การใช้ชีวิตตลอด 9 เดือน รวมไปถึงความเจ็บปวดทรมานหากมีการทำแท้ง แถมฝ่ายหญิงยังต้องถูกให้ออกจากโรงเรียน โอกาสนี้จึงได้ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวให้นักเรียนชายซื้อถุงยางอนามัย สาธิตการป้องกัน รวมไปถึงสาธิตให้ฝ่ายชายทดลองการอุ้มท้อง เพื่อให้วัยรุ่นชายได้รับรู้ถึงความลำบากในการอุ้มท้องของฝ่ายหญิง เพื่อการยั้งคิดก่อนคึกคะนอง